นี่เขื่อนลำตะคองนะครับนี่มีเรือด้วยนะ บอกไว้ก่อนนะครับนะกูจัดคืนแน่นอนแต่ จัดเงียบๆเว้ยบอกแล้วทำเงียบๆทำที่บางคนใช้แล้วไง พวกเบิกความเท็จมันก็ชนะดิมันเบิกความเท็จกันนะ <laughs> ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว อันนี้มันคือหน้าฝนนะครับหน้าฝนเนี่ยหญ้าเนี่ยเนี่ยเอาไปปลูกที่บ้านเนี่ยหน้าหญ้าเนี่ยเขาเรียกหญ้าญี่ปุ่นเหรอวะ หญ้าญี่ปุ่นเนี่ย ปลูกที่บ้านนะครับนะ แบตผมจะหมดแล้วนะ ผมไลฟ์มาให้ เอฟ ซี ดูเฉยๆว่า ถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวแม่ๆเป็นห่วงนะครับ ครับสำหรับนะครับผมไม่ได้ไปต่อสู้อะไรกับพวกมันหรอกนะครับพวกมันแจ้งความผมเนี่ยจะชนะผมเนี่ย มันก็ไม่มีทางชนะผมอยู่แล้วจะถึงบ้านแล้วเธอ <laughs> ใส่หมวกกันน็อก น้ำเดิมพี่ยังไม่อาบนะขนาดนอนพักโรงแรมมันเนี่ย ไป นะครับก็ ไลฟ์ให้ เอฟ ซี แม่ๆดูทุกท่านดูนะครับ ไม่มีอะไรหรอกคือผมจะจากไปติดนอนติดคุกเฉยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสืบเอาเรียกเราเอาตังค์เยอะนะครับเดี๋ยว ส่วนเบิกความจงเบิกความเท็จนะครับนะ เดี๋ยวผมก็ให้จัดการทีหลังนะครับนะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแม่ทุกท่านนะครับนะ ทำแบบเงียบๆนะครับ เดี๋ยวไปจัดได้ทุกตัวทุกตัวตน จะต้องขับรถต่ออีก นู่นถนนนะครับ เอ๊ะ เคิมเหรอ ลูกผู้ชายต้องได้ประสบการณ์กูไปดูให้ กูไปดูที่ทางให้บอกพวยเฉยพวยจะรับได้หรือเปล่าหรอกนี่ขนาดขนาดกูเป็นคนธรรมดานะเนี่ย นะ กูไปดูให้พวยเฉยพวยรับไม่ได้หรอก <laughs> กูแค่ตอบไม่กี่วันเอง ไงบอกอะไรให้นะ อ่าพวกมึงทั้งหลายนะ อ่าพวยรับไม่ได้หรอก ลูกผู้ชายมันต้องเข้าไปดู เออ แล้วกูเข้าไปเนี่ย ทนายก็ทนายฟรี เออสาบานตนอีกต่างหาก เงินค่าปรับก็ยังไม่มีแล้วมันจะไปสืบเอาอะไรจากกูวะ <laughs> จะสืบอะไรจากกูวะฮะ อยากรู้จริงๆเชียว สืบเอาตังค์นะสี่หมื่นอ่ะไม่สืบเอา เออไอ้เงา พาแม่ไปเก็บเห็ดเพาะ เออไปปะไปปะ ไอ้โง่ ไม่มีสักบาทมีแต่หำเว้ย สนใจเปล่า บอกให้ให้นะ นะอิสระนะ มีหรอก ก็คิดดูว่า เออติดคุกติดคุกค่าปรับศาลกูยังไม่มีเลย แล้วกูจะให้กูเอามาจากไหน เออเดี๋ยวฟ้องตังกูเนี่ย ค่าปรับศาลกูยังต้องติดคุกใช้หนี้เลย เออเข้าใจยัง นี่ลูกนี่ลูกผู้ชายไทย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมดูถึงบ้านเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับนะ มีเหตุผลแพงนะเธอจะบอกให้ รถคู่นี้นะครับรถคู่ใจนะครับขอบคุณพิสุนันท์มากเลยนะครับนะขอบคุณพิสุนันท์มากเลยนะครับนะ แบตจะหมดแล้วนะครับนะได้แค่นี้แหละนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย